สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำเลนส์ YN Lens นะครับ เป็นเลนส์ตัวใหม่ ค่าย Yongnuo นะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นโลโก้ประมาณนี้นะครับ Yongnuo นะครับกล่องสีน้ำตาลเนี้ยเทาๆจะเป็นเมาส์นิคอนแคนนอน ต่อมาก็จะเป็นกล่องสีดำโลโก้สีส้มเป็นเมาส์โอลิมปัสพนานะครับ แต่ออกมาล่าสุดนี่เป็น กล่องสีขาวโลโก้ก็จะเปลี่ยนเป็น YN Lens นะครับจะไม่เขียนคำว่า Yongnuo แล้ว 50 f1.8 for Sony เลนส์ตัวนี้แถม hood มาให้ด้วยฮะคุ้มมากๆเลยฮะเลนส์ ปกติทั่วไปราคานี้จะไม่มี hood ให้นี่แถมมาให้เรียบร้อยนะครับผม คุ้มมากๆ เมาส์ก็เป็นเมาส์โลหะนะครับ ระบบ Auto Focus นะครับ ฟิลเตอร์ 49 มิลนะครับฟิลเตอร์ 49 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักเลนส์อยู่ที่ 146 กรัม เลนส์ 8 ชิ้นแบ่งเป็น 7 กลุ่มนะครับ มีเลนส์ LD มา 1 ชิ้นด้วยนะครับ เลนส์ LD นี่จะทำให้ภาพคมชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ f 1.8 ถึง 16 ถ่ายใกล้สุดที่ 0.45 เมตร หรือ 45 เซนติเมตรนะครับ ถามว่าใส่กับ full frame ได้ไหมใส่ได้นะครับถ้ากล้อง full frame ของ Sony เอาเลนส์ตัวคูณไปใส่นะครับ มันจะเหลือแค่ 10 ล้านพิกเซล ถ่ายได้ปกติ แต่ความละเอียดของกล้อง full frame มันจะลดลงนะครับ มันจะไม่เหมือนเอาเลนส์ full frame ใส่กับกล้อง full frame นะครับ ถ้าใครต้องการถ่ายภาพสวยๆ หน้าชัดหลังเบลอหลังละลาย bokeh สวยๆ ระยะไม่ไกลมากไม่ใกล้มาก คือ 50 มิลนี่พอดีพอดีนะครับ ทุกคนต้องมีเลนส์ตัวเนี้ย ก็จะเป็นค่ายไหนก็แล้วแต่ ถ้าเป็นเลนส์ค่ายราคาก็อยู่ประมาณ 8-9,000 อันนี้ประมาณ 4,000 กว่าบาทถือว่าคุ้มนะครับ เป็นเลนส์ รับประกัน 1 ปีนะครับผม ราคาคุ้มมากๆ 50 1.8 ตัวใหม่ล่าสุด for Sony เป็นของค่าย YN Lens นะครับผม สวัสดีครับ